สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายสำหรับโกจิต้าเป็นการฟิวชั่นกันให้เกิดนักรบสุดยอดความแข็งแกร่งระหว่างโกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าติงหรือคนที่ชอบโกจิต้ามันมีเยอะมากๆวันนี้ผมเลยจะมานำเสนอสำหรับ สิบ ร่างของโกจิต้าที่คุณอาจจะไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางร่างเนี่ยมันไม่มีในจักรวาลหลักนะครับมีแค่เวอร์ชั่นงานเกมเท่านั้นถ้าใครนะครับไม่ได้ติดตามแบบแท้จริงหรือเบื้องลึกนะครับก็จะไม่ทราบร่างเหล่านี้อย่างแน่นอนโอเคครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด subscribe ก่อนนะและเรานะครับไปรับชมกันเลย เริ่มที่ร่างที่หนึ่งเบคูเบคูคือการฟิวชั่น fail fail ของโกคูกับเบจิต้าเพื่อต้องการเป็นสุดยอดนักรบอย่างโกจิต้าโดยเบคูมีสองเวอร์ชั่นด้วยกันก็คือเวอร์ชั่นอ้วนและเวอร์ชั่นผอมโดยเบคูปรากฏขึ้นครั้งแรกใน Dragon Ball Z The Movie Fusion Reborn ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ส่วนในเวอร์ชั่นล่าสุดเป็น Movie Dragon Ball Super Broly ในปี สองพันสิบแปด โดยเบคูมาจากการตั้งชื่อของท่านไคโอทิศใต้นะครับจากการเห็นความอ้วนตูตะนะครับของเบคูเวอร์ชันอ้วนจึงได้ตั้งชื่อแหละครับว่าเบคูมาจากการเอาชื่อนะครับของเบจิต้ากับโกคูมารวมกันโดยร่างอ้วนจะมีความอ้วนจึงทำให้การโจมตีและการตั้งรับช้ามากๆเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นกระสอบทรายให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเล่นเลยส่วนเบคูร่างผอมนะครับตัวนี้หนักยิ่งกว่านะครับอย่างร่างเมื่อกี้เนี่ยมันยังมีแรงในการวิ่งใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะวิ่งช้าก็เถอะแต่เบคูเวอร์ชั่นผอมนะครับอย่าว่าแต่แรงในการวิ่งเลยนะครับแค่ยืนเนี่ยก็แทบไม่ไหวแล้วจึงทำให้เบคูทั้งร่างอ้วนและร่างผอมนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยโดยประโยชน์อย่างเดียวก็คือสร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะนะครับให้แก่พวกเราผู้ชมอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้พูดจริงๆนะมาต่อที่ร่างที่สอง Godlike โกจิต้าไซย่าหรือ Beyond โกจิต้าไซย่าหรือเอาง่ายๆนะครับก็คือเป็นร่างปกติของโกจิต้าหัวดำแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือมันเป็นโกจิต้าร่างหัวดำก็จริงนะครับแต่เป็นช่วงที่โกคูกับเบจิต้าได้สถานะการเป็นพระเจ้าของชาวไซย่ามาแล้วจึงทำให้ร่างหัวดำนี้นะครับมีประสิทธิภาพมากกว่าร่างหัวดำปกติถ้าหากสองคนนี้เนี่ยไม่ได้ไปฝึกฝนกับวิสนะครับจึงทำให้นะครับร่างหัวดำตรงนี้นะครับมีพลังเนี่ยถ้าเทียบนะครับมันจะมากกว่าปกติหลายเท่ามากเลยมาต่อที่ร่างที่สาม super ไซย่าโกจิต้าโดยมันจะมีสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกก็คือ The Movie นะครับ Dragon Ball Z Fusion Reborn ส่วนเวอร์ชันที่สองนะครับก็เวอร์ชันล่าสุดเลยก็คือ Dragon Ball Super Broly ปี สองพันสิบแปด โดยร่าง super ไซย่าของโกจิต้าสามารถสู้กับโบรลี่ร่าง super ไซย่าได้อย่างสบายๆเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการตั้งรับนะครับสามารถโจมตีโบรลี่ได้เป็นเด็กเลยนั่นแหละครับจึงทำให้พลังของร่างนี้ก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มาต่อที่ร่างที่ สี่ โกจิต้า super ไซย่าขั้นที่ สอง สำหรับโกจิต้า super ไซย่าขั้นที่ สอง ยังไม่เคยปรากฏขึ้นในจักรวาลหลักดราก้อนบอลเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ปรากฏขึ้นในจักรวาลเกมดราก้อนบอลฮีโร่ใน mission ที่ ห้า ของดราก้อนบอลฮีโร่โดยโกจิต้า super ไซย่าขั้นที่ สอง จะมีทั้งความเร็วในการโจมตีและการตั้งรับที่เร็วกว่า super ไซย่าขั้นที่ หนึ่ง แถมการต่อสู้นะครับเรียกได้ว่ารุนแรงกว่ามาก แต่ว่ามันก็จะชดเชยนะครับด้วยการที่ว่าจะสูญเสียพลังคีที่มากยิ่งกว่านะครับแต่ว่ามันก็คุ้มค่ามากเลยแหละครับกับการที่เขาเนี่ยสามารถเป็นโกจิต้าในการโจมตีศัตรูได้ เพราะว่าพลังจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลายเท่ากว่า super ไซย่าขั้นที่ หนึ่ง ต่อที่ร่างที่ ห้า โกจิต้า super ไซย่าขั้นที่ สามสำหรับร่าง สาม โกจิต้าเหมือนเดิมเลยแหละครับว่ายังไม่เคยปรากฏขึ้นนะครับในจักรวาลหลักดราก้อนบอลเลย ไม่ว่าจะเป็น movie เอยหรือในส่วนมังงะนะครับแต่ปรากฏขึ้นในดราก้อนบอลฮีโร่เวอร์ชันงานเกมนะครับดราก้อนบอลฮีโร่ Victory Mission โดยเกิดขึ้นนะครับเป็น mission ที่ สาม นะครับใน Galaxy Mission Series นะครับ จี เอ็ม สาม นะครับโดยโกจิต้าร่าง สาม จะมีพลังที่สูงมากๆเลยแหละครับโดยโกจิต้าร่าง สาม ในเวอร์ชันงานเกมนะครับจะต้องปะทะกับเบบี้จาเนปป้าโดยเป็นการร่วมมือกันของตัวละครนะครับในเวอร์ชันงานเกมอย่างบีทโกฮังโกเทนทรังแล้วก็โกจิต้านะครับในการรวมใจกันในการต่อสู้กับเบบี้จาเนปป้ามาต่อที่ร่างที่ หก โกจิต้าบลูสำหรับโกจิต้าบลูเป็นเวอร์ชั่นสูงสุดแล้วในดราก้อนบอล super โบรลี่ปี สองพันสิบแปด โดยโกจิต้าบลูปะทะกับโบรลี่ร่าง Legendary โดยร่างบลูคือร่างพระเจ้าของชาวไซย่าที่เป็นการแปลงร่าง super ไซย่าทับไปอีกหนึ่งรอบ โดยร่างนี้เกือบฆ่าโบลี่แล้วจากการยิงพลังของเขา แต่ว่าจิไรได้ขอพรกับเทพเจ้ามังกรให้โบรลี่กลับไปที่ดาวของตนเองเสียก่อนทำไมอย่างนั้นแล้วก็โบรลี่คงได้ตายคามือโกจิต้าไปแล้วสำหรับร่างบลูโกจิต้าคงไม่ต้องพูดถึงความเทพและความเก่งนะครับเพราะว่าเป็นร่างสูงสุดแล้วนะครับของการเป็นโกจิต้าไม่ว่าจะเป็นการโจมตีพลังความรุนแรงอะไรต่างๆนะครับคือจุดสูงสุดแล้วของโกคูกับเบจิต้าในการฟิวชั่นกัน มาต่อที่ร่างที่ เจ็ด Perfect Super Saiyan Blue ร่างนี้มีเฉพาะในเวอร์ชั่นมังงะเท่านั้นสำหรับใครที่ติดตามมังงะดราก้อนบอล super ก็จะทราบว่าในภาคของโบรลี่มังงะไม่ได้มีการเล่าถึงได้ทำการข้ามไปในภาคนะครับนักโทษสายตรวจอวกาศเลย แต่ว่ามันจะมีตอนหนึ่งนะครับเป็นตอนที่โกคูเนี่ยเล่าเรื่องราวแหละครับว่าตอนที่เขาเนี่ยได้ปะทะกับโบรลี่นะครับเป็น flashback เรื่องหลังนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้มีการพูดถึงนะครับแล้วก็มีภาพนะครับของโกจิต้าบลูร่าง Perfect ด้วย ซึ่งบลูร่าง Perfect จุดเด่นๆเลยนะครับก็คือเวลาต่อสู้เนี่ยปกติร่างบลูเป็นร่างที่เปลืองพลังของผู้ใช้มากๆ แต่ถ้าคุณเป็นบลู Perfect นะครับการต่อสู้ของคุณสมมุติถ้าคุณต่อสู้ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังของคุณอาจจะลดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และการโจมตีของคุณจะ Perfect มากสามารถใช้การโจมตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่หมดเลย ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของร่างบลูที่แท้จริง แต่ว่าในเวอร์ชันอนิเมะหรือ movie นะครับไม่เคยมีการเอ่ยถึงร่างนี้ แต่ในมังงะนะครับจะพูดถึงร่างนี้เป็นหลักเลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในมังงะโกจิต้าบลูร่าง Perfect นะครับจึงเป็นร่างที่สูงที่สุดแล้วของโกจิต้าบลู มาต่อที่ร่างที่ แปด โกจิต้าลิงยักษ์สีทอง อีกหนึ่งร่างที่ไม่มีในจักรวาลหลักดราก้อนบอลเป็นส่วนของในจักรวาลเกมอีกเช่นเคย โดยลิงยักษ์สีทองปรากฏขึ้นครั้งแรกใน mission ที่ แปด Dragon Ball Hero จากู Mission Series โดยลิงยักษ์สีทองจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติ และพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าปกติด้วย ซึ่งพลังส่วนใหญ่ของโกจิต้าสีทองจะสามารถใช้ได้นะครับเหมือนโกจิต้าร่างปกติเลย แต่ว่าในส่วนจักรวาลหลักนะครับยังไม่เคยมีการนำเอาโกจิต้าสีทองร่างลิงยักษ์มาสักครั้งหนึ่งเลย ซึ่งก็คิดว่าในอนาคตนะครับก็ไม่น่าจะนำเข้ามาแล้ว เพราะว่าสายของโกจิต้าบลูนะตอนนี้นะครับก็ไม่มีวี่แววแหละครับว่าจะเป็นลิงยักษ์ได้สักครั้งหนึ่งเลยล่ะครับมาต่อที่ร่างที่ เก้า โกจิต้าสี่ ดราก้อนบอล จี ที ร่างที่พวกเราคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ถูกนับเข้าสู่จักรวาลหลักแล้ว แต่ก็ยังคงตรึงตาตรึงใจแฟนๆดราก้อนบอลเสมอมาสำหรับร่าง สี่ ยิ่งเป็นร่าง สี่ โกจิต้าแล้วนะครับต้องมีหลายต่อหลายคนเนี่ยชื่นชอบแน่นอนโดยโกจิต้าสี่เป็นการฟิวชั่นกันระหว่างโกคูกับเบจิต้าเพื่อปะทะกับโอเมก้าเชนรอนซึ่งพลังของโกจิต้าสี่เหนือกว่าโอเมก้าเชนรอนเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่ว่าทั้งสองคนติดเล่นไปหน่อย และก็เวลาในการเป็นที่น้อยมากๆ จึงทำให้ทั้งสองคนนะครับหลุดออกมาเสียก่อนนะครับ ซึ่งถ้าไม่หลุดแล้วก็ก็คงสามารถล้มโอเมก้าเชนรอนได้อย่างง่ายดายเลยมาต่อที่ร่างที่ สิบ ร่างสุดท้าย super ไซย่าสี่โกจิต้าไคโอเคนเป็นร่างใหม่ล่าสุดเอี่ยมอ่องนะครับในเวอร์ชั่นงานเกมที่เพิ่งมีการเปิดเผยขึ้นมา โดย super ไซย่าสี่โกจิต้าไคโอเคนมีการปรากฏขึ้นในงานเกมนะครับ Dragon Ball Fusion โดยเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ของเครื่อง Nintendo สาม ดี เอส นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงสำหรับร่าง สี่ ก็คือเป็นร่าง สี่ ของโกจิต้านะครับร่างลิงนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามีความเพิ่มเติมความโหดขึ้นมา สามารถใช้ท่าไคโอเคนขึ้นมาได้ ซึ่งร่าง สี่ แล้วจริงๆตอนนี้นะครับมันก็มีในหลายเวอร์ชันเลยนะครับ Dragon Ball Hero นะครับก็เคยมีการปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับหรือในเวอร์ชันงานเกมอย่าง Dragon Ball Xenoverse นะครับก็เคยมีการปรากฏขึ้นมาแล้ว ซึ่งร่าง สี่ นะครับพลังหลักๆเลยนะครับมันสามารถเพิ่มพลังของผู้ใช้ได้ แต่ว่านะครับถึงแม้ว่าพลังโจมตีจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่มันต้องเสี่ยงกับภาระร่างกายนะครับที่ต้องแบกรับให้มันมากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณใช้ไคโอเคนนะครับหลายเท่ามากเท่าไหร่นะครับร่างกายของคุณจะต้องแบกรับนะครับความเสี่ยงในการแหลกสลายของกระดูกเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับทั้ง สิบ ร่างของโกจิต้ามันผ่านหูผ่านตาทุกคนมาบ้างหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นนะครับเนื่องจากว่า Dragon Ball Super Hero นะครับตอนล่าสุดเลยเนี่ยมีการเอาโกจิต้าออกมานะครับผมเลยคิดว่าผมก็อยากจะนำเสนอแหละครับว่าร่างของโกจิต้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับและก็คลิปประวัติโกจิต้านะครับถ้าใครนะครับอยากรับชมจริงๆก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ตั้งคำถามมาเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับประวัติโกจิต้านะครับผมจะเอาคำถามเราเนี่ยไปใส่ท้ายคลิปนะครับก็ตั้งคำถามมาเยอะๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับโกจิต้าก็ได้นะครับเกี่ยวกับอย่างอื่นก็ได้เกี่ยวกับดราก้อนบอลหรือเรื่องส่วนตัวก็ได้นะครับอะไรต่างๆก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกัน และเหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเวลาคุณกดกระดิ่งอย่าลืมนะ กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพราะถ้าคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆมานะครับ YouTube มันไม่แจ้งเตือนเด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้โคตรสำคัญเลย แล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับ สามารถไปกดติดตามได้เลยนะครับ มีประมูลสินค้า Dragon Ball มีการพูดคุยอัปเดตข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ Dragon Ball นะครับ หรือเรื่องอื่นก็ได้เกี่ยวกับการ์ตูนก็มีเช่นกันนะครับ ฝากไว้ด้วยละกันกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ